อืม เปรี้ยวน้องหนูก็ได้
จนเชแหละหมอนะก็ไก่ดอกเชบ่แม่นคนเช
ไก่เซไปหมด
<laughs> ต่อและบาทนี่อีก อี พี ที่สามพี่น้องเอ้ยฮะ อี พี ที่สามเอาเอาไก่เออใส่ใส่ใส่กับใส่โลดเอาไก่ออก
เอาสิสบายบ่
อืมจกไก่ออก
ทางดอกการช่วยกันนะคะตลาดไง
เบิ่งดูมันเหงาไปเลยบ่จักไก่
ตีมันยังไม่ได้แก้เด้
เพิ่นก็อยากเห็นไก่คือกันเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
จำได้อยู่ว่าไก่
มื้อแลงสิออกมื้อหน้าบ่นี่คิดว่าบ่บ่สโล
เอาไว้นี่ก่อน
แม่นเอาไว้นี่ก่อนก็ได้
ให้มันแห้งๆก่อนจะออก
อันเด้มันฝืดเลยเด้มันนั่น
จักเราอะไรไก่
ตอนนี้ธงนี่น่ะสิมันมีธงหนึ่งสี่ธงธงหน้าน่ะสิหกเนาะธงนี้สี่โตอ่าเลี้ยงไก่แหละพี่น้องเอ้ยบาทนี่เนาะอย่าให้หลุดออกก็แล้วกัน
เดี๋ยวเอามันไปเด้อ
อืม
ปิดปากมันเลย
จนเชแหละหมอนี่ย่างเชเลย
แก้ไปนี่บ่ได้อันนี้ว่าตะ
ไก่มันสิตายแล้วมันหิวนี่ทั้งหิวทั้งน้ำหิวทั้งเขาเลย
เอออยู่ทั้งน้ำทั้งข้าวแกอะไรก็เอาน้ำกับข้าวมาโห้ยให้มันเด้อโอ้ย
แก้บ่ได้
แกบ่ได้มาดีบ่
แก้บ่ได้ก็เอาผ้าปาดโลด
ป่าแล้ว
อย่ามันหลุดได้เฮ้ย
บ่มี
รถก็เรียบร้อยแล้วแล้วไก่มาแต่ทางอื่น
อ่า
ป้าป้าก็บ่มีป่า
ตารางเพื่อน
ตารางเฮือนก็คะแนนว่าฝนตกมันก็บวมคือกันแหละนี่ก็ดี
นี่มันบวมมันละเมินเลย
ใช้คนได้ฉัน
น้ำหกอยู่บ่จักนี่บ่
ต่ำเด้ มันต่ำ
เด้อ
ค้างไว้อยู่เฮือนก็ได้แบบเห็ดข้อเห็ดหยังแหละยังออกไป
อืม
มาเพรียมาเพรีย
หากะแกะได้ตัวหนึ่งซะบ่นี่ก็ดี ปาด
พอสองโตเลย อ่าเรียกจับเลยเลยค่ะ สิเปรี้ยวน้องหนูก็ได้
จนเชแหละหมอนะก็ดี ไก่ดอกเชบ่แม่นคนเช
ไก่เซได้หมด
พอจับฮะ
ไปบ่ไปค้างไว้บ่อนผู้เนาะผู้ทั้งชน อืม
เละไปสี่โตสกายเลยสี่ตัว ห้า โอ้ยตัวนี้ตายเออกายตัวนี้ป้า
ฮะ
เรียตายใช่ไหมบอก
ไส
ตายอันนี้ค่ะบอกบอก
มันสิตายเว้าไปไรโอ้ย เว้าตกใจไว้ว่ามันตาย แม่นอยากกินบ่จักว่ามันตายนะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเดินเฮือนเขาก็บ่ฮู้ว่าฮอดไสเดินนี่ บ่บาซาโล ดินนี่ฮอดไสดินนี่ คุ้งหนทางเลยบ่ มีหลักโฉนดข้างแน่บ่นี่
เออดินเฮียนแล้วก็กวางอยู่เนาะ
อืม กว้างอยู่พี่น้องเอ้ยคันผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอยาก support เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เรียนเหตุการณ์
ซอยเขาเจาะน้ำเจาะในหรือว่า
เรียนไป
เอาคือว่าพื้นเฮ็ดเฮือนก็ก็ได้เฮือนนั่นแหละเนาะคันว่า
ดินผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิซอย ขนาดนั้นเนาะ
เข้าพี่เจ๊สกาย
ดินกวางก็คือคือบอกว่าร้อยลงลงดินเรียน
อืม
ได้แล้วบอกค่ะเออ เขามาคุยให้แม่บริหาร
เอาเอาข้าวกับน้ำ
อันนี้นะไก่แจ้เนาะ
น้ำบัดบ่มีอันถ้วยใส่เนาะบัดนี้
เอ๊ะเข้าตาย
สิบโต
แม่น
คุณนะหก
แม่นแท้นี่เฮาสิน่าสิขังบ่อนเดียวกันเนาะ ให้มันลึงกัน
ยังลืมกัน
ให้มันอยู่นำกันหั้นนะมันคุ้นเคยกันลึงกัน
เอาเอาเอาน้ำกันก็ได้เลยจังให้เราจับใส่กัน
เออมื้อแลงนะให้ให้นอนซุ่มเดียวกันเด้อ มันจังแบบมันไปนำกันเด้เวลาน่ะ ไปเป็นกลุ่มให้มันอยู่ซุ่มเดียวกัน
ยกปีฮอดเอาไว้กัน
มันยาวเลยอย่าลืมเอาน้ำมันกินเด้อ
นายเจาะเด้ออันตะกลุกอันนายอะแป้ง
จับไก่แต่เมื่อวานเนี่ยเนาะมันหิวได้
แม่น
โยเจาะอันนั้นที่เด้อเราเจาะตั้งแต่ละรวยก็ตกกาไปเจาะเด้อ นายนายก็ตกแล้วการวยนายตา
ภาษาบรูพี่น้องเอ้ยชนเผ่าบรู
จักเว่ายังดอก
อืม
เว่าแบบบ่ให้หูน้ำโลด
บ่ฮู้นำ จักเขาเว้าแนวใดของเขา
ตอนแรกก็จับไปถุงเดียวก็บ่ได้หนึ่งน้ำมันเดียว
คนก็มาเบิ่งกัน เขาเจ้าบ่เคยเห็นเด้ เนาะ
ใช่เจ้าไปอาเดอหัวห่างเด้อ ไป คนที่เอาน้ำมัน
สีขาว
<coughs>
ได้กินแล้ว
อันนี้บ่อน้ำให้ไก่นะ เออ เฮ็ดได้บาดนี้
เด้ใส่
หากระตุกมันมาใส่มันใส่
โอ้ยกระตุกหัว
อืม
ผมมีขวดน้ำบ่ได้ไปเอาขวดน้ำเขาทำยังสิขวดไปตัดให้เลยค่ะ หาขวดน้ำปลา
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาตัดแล้วก็เอาใส่น้ำ
สำหรับ ครอบครัว ของ อ่า
สโลเนาะ
บ่าวสโลสาวพรวิไลเนาะ เอื้อย และก็เป็นอ้ายของนางลอยเพิ่น เนาะ
ปาดแล้วก็
รัดเพิ่ม
ก็ได้รับการเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เนื่องจากว่า แรกๆก็คือไปสัมภาษณ์นางลอยนั่นแหละพี่น้องเนาะพอถามนางก็บอกว่าพี่น้องเนาะเอื้อยน้องแต่ละคนก็ ทุกข์ยากคือกันหั้นนะเนาะเราก็เลยแบบ ออกมานำเสนอเนาะ เอฟ ซี ก็ว่าเอออยากให้ช่วยเหลือทั้ง เอื้อยทั้งอ้ายเขาแหน่หั้นนะ ก็ได้มีการช่วยเหลือแล้วพี่น้องในบัดนี้เนาะอืม
แล้วก็ไปเห็ดข้อมัน
ก็ได้มีการช่วยเหลือ จากผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละ
เป็นเป็นที่บอกกับคอ
เนาะ บ่เฮ็ดก็ เอาสุ่มนี่แหละออกไป
จุดนี้จ้า มัดไว้เอาในมัดไว้เอาเชือกเจาะมีเลยก็มัดไว้ไปนั่นไป นั่นเชือก
โอเค
เออ นี่เอาผ้านี่เจาะปั๊บไว้เด้อ
เต็มเด้อเด้อทับดอน
ตัวนี้นะหกตัวนี้เนาะ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวเบิ่งกล้อง เอ บ่มีขี้ลักตี้อยู่ในบ้าน
โอ้ยมีได้ทีหลัง
มีคือกันบ่
ลองกิน
อืม
เอาอยู่นาพอแล้วไก่อันนี้ทุ่งโลก อยู่นาพอแล้ว
ไก่ตัวนี้งามงามเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไก่พวกนี้แหละนี่พวกนี้แหละ
ตัวแม่เราว่าตัวนี้
แม่นตัวแม่ตัวลายนี่ มันก็สิมีแม่อยู่แต่ว่าพวกกุดๆขิดๆหางกุดๆน่ะเนาะ
อันนี้มีตัวผู้ตัวนี้ตัวผู้
โอ้มันยังก็กับรถถีบแน่นี่นะ โอ้หลาย
ตั้งตั้งคืนของบ่อันน่ะ
บอกคำขามันบ่ได้หรอก
มันบ่ได้หลอกเด้ คำค้าขึ้น
เออซ้อนซ้อนนะ
ดึงขึ้นเตะเตะไปหน้าตัวน่ะ
ซ้อนเนี่ยเออ
ตัวหลอกน่ะเตะไปเออ
เออมันก็บ่ล่มเลย
มันมาเที่ยวกระตุก
เออ
อันนั้นฟ้ามันก็อ่อนวับเลย
บัดสิถีบกับเตะกับหลังมันจังไป
ไปต่อนะอย่าลวงอย่าลวง
แล้วแหละ แล้วแล้วบ่ นี่นี่นี่มานั่งนี่ดูนี่นั่งนี่น้อยหนึ่งแล้วเลี้ยวมานี่สิถ่ายรูปอันนี้ นั่งลง เออนั่งลงกับสุ่มไก่นี่เลี้ยวมา เลี้ยวบังกล้องอ่ะหนึ่งสองสาม อืม
หนุ่มเลี้ยงไก่ดิ
แมน
ติดได้ไหมหลอดไฟ ติดบ่
หลอดไฟบ่
อืม
ใส่พ่อพ่อไก่นะไปอันน่ะประกอบโซลาร์เซลล์ดูบาทนี่เพราะมันแดดนี่
ใช้โซลาร์เซลล์
แมน
พวกนั้นเนี่ยมันขึ้นไปกินเห็ดมากเลยทำเห็ดนั่นน่ะเห็ดที่แบบ ปิดฟ้ามันดี ปิดฟ้ามันดี
ประกอบโซลาร์เซลล์ให้น้องกับหลานมื้อแลง พอเขาสิ
ลองมาฉีกพี่ก็ได้
อยู่แสงสว่างบ่เป็น เป็นทาง เพิ่นประกอบโซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย อ่ะยับยับ ยับยับเข้าไปวางนะ อืมมันบ่ยากดอกตัวนี้นะมันง่ายๆ ตัวนี้มันง่ายๆตัวนี้ ตัวประกอบนี่
มันมาพี่ฉันก็บอกแค่ แล้วก็ชอบเขาแล้วก็ตู้ฉันเลย
ใส่
ฮันดิ
คนบ่น่ะ <laughs> หนาวบ่หมอน่ะ
บ่นะมันคือ
อ๋อ หมอย่านบ่จักแบบลี่
เคยเห็น
อืม เด้บ่อนเสียบโทรศัพท์
เสียบโทรศัพท์เสียบแบต
แต่บ่มีโทรศัพท์
มาป้าง สับกอบนะ
เป็นอยู่บ่นี่ เป็นบ่คันบ่เป็นให้บ่าวจอย สอน บ่าวจอยสอนดูหั่น
บ่เด็กเลย
เพราะมันแดดนี่จะน่าสิบ่ทันแดดได้อเฮ้ย ติดอยู่นี่เลยแหละนี่
เจ๊เจ๊เจ๊ไป
เลยสิไปติดพุ่นบ่ ไก่ขวาเลยติดอยู่นี่แม่นเดไปพุ่น อ้าวถึงมือบ่าวจอยพี่น้องเอ้ยบาท
เดี๋ยวมาจ่อยเบิ้ง
ต้องให้ถึงมือบ่าวจอยได้
ใส่อยู่บ่นี่ใส่แค่เนาะ
ใส่
เออ
เจ้าหวนกระตุกอยู่สองข้างอันนี้แล้วเชือก
ต้องให้ถึงมือบ่าวจอย
กระตุกกระตุก ใจแล้ววะ
มันอยากออกบ่ เต็งไว้ดีๆที่สุ่มคือว่าบ่ได้
บ่แตงดอกเด้
สุ่มคือว่าบ่ได้ห่างหาใด
นี่เอากระสอบอีกก
มันรอดบ่
บ่ว่าเด้อไก่ไปลอดสุ่ม
แต่เราชุมก็บอกว่าบ่แม่นเด้อ
เพิ่มแสงสว่างให้พี่น้องเอ้ย
แม่ ใช่เลย ได้ไฟผ้าแล้วเด้บัดนี้
ไปผ่าจากแสงอาทิตย์
แม่น ไฟจากธรรมชาติ บ่เคยได้จักเทื่อบ่นี่
บ่บ่เคยได้จักถือ
ครั้งแรกบ่นี่ สิใช้เป็นอยู่บ่ล่ะ
บ่เป็นก็ใช้
อยู่หน้าก็บ่มีเนาะ อย่าให้ถึงมือบ่าวจอย
อย่าให้ถึงมือได้
งาน
ว่าผมไปที่ มัดไว้ก่อนแล้วว่ายังไง
ใส่
หรือว่า เอาเอาไปติดก่อนติดบนนะอันนี้
นี่แหละนี่
ติดเอาไว้นี่
นี่
ติดนี่บ่
เอาต่อเลยแหละจังติดแล้วก็ ตบอันน่ะแผงมันทิ่มกับหลังคาเลยแหละ หรือสิ แม่นนี่ซ้อนขึ้นนี่หรือ
ลมบ่
หรือสิเฮ็ดตอกลักนั่นก็ได้อีลุงผู้ แผงมันน่ะ
โอ้ยเอาขึ้นร่างกายแล้วนะสบาย
ข้อยว่าคันขึ้นหลังคานี่ มันสิแดด มันสิแดดตลอดเด้ ยามเว้นนี่มันสิแดดลงมาพี่ มันสิถึกเพราะว่าแดดยามบ่ายมันแห้งเด้
สระเด้อ
เด้เนี่ยเอาขึ้นหลัง
ซ่อนเนาะ
ขึ้นได้บ่อยู่นี่ ซ้อนปอนขึ้นไปหา
แล้ว ไต่มันดูบัด ใช้ได้
ใส่ถ่านแล้วบ่
ใช้ได้ฐาน
ได้หรอทางได้
อ่า กดออโต้แล้วบ่
กดออโต้กดตัวไหน
เบิ่งฮะ
ให้เราเบิ่งดู
ยังมาตัง
มาเข้าไปลบไป
ออโต้
อืม
ใส่เบิ่ง เออพี่เนาะเปิดตัวนี้
ไก่ตัวนี้มันบ่ถึงเลย ไก่มาคนละขอบคนละปีว่ากัน
พี่ออโต้ตัวนี้ อืม
เดี๋ยวมันดับเองเอาไปมัดไว้
มันสิปิดเปิดเองบัดนี้ นี่แหละนี่
นี่ดิ
มัดไว้ได้ไหม
เอามัดกระด้านี่ใส่ ตามเลย
มัดตรงนี้นะครับ ไม่ใช่หูมัน
นี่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 
อยู่หาแหล้วเฮ้ย โอ้บาดจ่อยบ่เห็นหูบ่เห็นงวงหูมัน
โอ้
เอาขึ้นตัวนี้
บาดนี่
เหมือนงหูมัน หรือว่าบ่มัดไว้แบบนี้บ่
เอาไว้แล้วครับ
แบบนี้
แม่นแบบนี้ก็ได้
ได้
เนาะ
อ่าได้
ถือว่า อ๋อใช่
เอาขึ้นไว้หลังคาก็ได้มัดไว้เด้อ เอาในมัดไปนี่ หาเชือกมัด ก็ได้
แม่นพอดีแหละใส่นี่ ก็หุ่งคักปานหยังละบาดนี้
เพราะมันตากแดด
เอา เอาไว้รีโมทนี่
อย่ากดดินเด้อ
คุณมันใส่แล้วจะมันล็อกได้
อืม
เอาไปใส่ใส่
เอาขึ้นไปไว้ใช้แบบ
ขึ้นมาได้เลย บ่มีใหม่
แม่น
หรือว่าช้อนนี่ทิ่มกันนี่ได้ป่ะ
เนาะ
ได้นะไว้ในแซก็ได้มันบ่อันนั้นอันนั้นดอก
นี่นะไว้นี่ก็ได้
มันมันล่มจนมันแค่ล่มถือ
งานล่มบ่
ลมมาไป
อย่าลงมาไป
มัดนะดิ
หามันมัดอยู่ใช่ปะ เพื่อนไปแบบนี้ช่ำ
มันมันมันยากเอาไว้
บ่ยาก นี่
นี่นี่เออ
อ่อนขึ้นไปนี่
นั่นบอก
แม่น อ่อนขึ้นไปแล้วก็ หรือว่าหาเชือกมา
เอาเชือกมา
มามาผูกมันไว้แล้วติดตัวนี้ ยามันตกเด้
โอ้
เวลามันสิมันสิได้ค้างคันมันไหลลงนะ
ตัดเอาไม้มาก่อน ตัดเอาไม้
บ่มีบ่เชือก
เชือกที่ กูจะมัดรถมัดอะไรได้ มันยังจะได้สบาย
แม่นมันบ่อันนั้นดอกเฮาทิ่มเข้ามาในๆอย่างน้อยมันบ่ไหลไปดอก เนาะ โอเคมามามาขอไมค์ก่อน ดีใจอยู่บ่
ดีใจ
ดีใจเนาะดีใจตื่นเต้นครั้งแรกเด้พี่น้องเอ้ยบ่เคยได้เคยมีแบบนี้เนาะมันก็เป็นปกติหั้นแหละ
ใช้สว่าน
เงินโอ้ยเหม็นขี้ไก่ได้บาดนี้ไปหาล้างมือก่อน
รุ่น รุ่นพ่อรุ่นอันเอียงก็แต่รุ่นลูกยันลูกเฮ้ยรุ่นพ่อยันรุ่นลูกบ่เคยมีไก่
บ่เคยมีไก่บ่เคยมีไฟโซลาร์เซลล์แต่รุ่นพ่อบ่ทันมีดอกไฟโซลาร์เซลล์ <laughs> โอเคโอเค
ขึ้นเลย เลาะขายังก่อนเลยนะ ขาวไม่บ่
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะตามนั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อเนาะเฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยเนาะให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเนาะร่ำรวยร่ำรวยกันเปิดสุขุสุคนเนาะ เอฟ ซี บ่ลาพาเพิ่นแล้วก็รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะให้อยู่ดีมีแรงพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิได้อ่าขอโตพี่น้องเอ้ยเนาะลาเมื่อได้บาดนี้เนาะเพราะว่ามันก็ดนแหละมาอยู่นี่เนาะขอบคุญขอบคุณเอามาเบิ่งมาชมตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะให้อยู่ดีมีแรงหักแพงแบ่งปันกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะไปแล้วเด้อสำบายดีสำบายดี